คุณตำรวจครับ ลูกชายผมมาแล้วครับ
ไปนี่ครับตำรวจเขาอยู่ใต้ด่วนไปหาเขาครับ
คุณเป็นคนจับผมหรือว่าคุณ
คุณไปหาเขาเลยครับ
ผมจะไปหาได้ไงครับคุณจับผมก็เชิญให้คุณไป
ใครเอารถไปได้ตำรวจเขาเอารถไปโน่นไปใต้ด่วนไปหาเขาเอกสารไปยื่นเลยเขาโน่น
ก็คุณเป็นคนจับนะ
ไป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 
คุณไล่ใครอ่ะผมประชาชนนะครับ
คุณเอาเอกสารมาให้ตำรวจเขาตรงนู้น
คุณเป็นคนจับคุณไปเด้ไปทำตามทำเอดำเนินคดีเด้ทำไปสั่งเด้ ผมพูดถูกไหม ฮะ ผมถูกพูดถูกไหมคุณจับผมคุณต้องไปทำให้ผม คุณจะให้ผมไปไหน นี่เหรอ อ่ะแล้วแล้วกินนี่คันไอ้คันฝั่งนู้นน่ะ คันฝั่งนู้นไม่ใส่หมวกน็อกเห็นปล่อยไปอ่ะ
ใคร
ผมเห็นปล่อยไปถ่ายไว้อยู่
ไปไหน
ก็เห็นผมเห็นปล่อยอ่ะที่ไม่มีทะเบียนด้วยที่ใส่หมวกกันน็อกอ่ะเอาไม่เป็นไร อันนี้ผมบอกให้ฟังแค่นั้นเอง คือผมบอกให้ฟัง เห็นป้ายไหมเนี่ยสถานีบริการปลอดบุหรี่ ฮะ ยังจะดูดบุหรี่ ฮะ อยู่เหนือกฎหมายเหรอ จำหน้าผมไว้นะ แน่ จำหน้าไว้นะเดี๋ยวมาอีก จำไว้ ตำรวจแบบคุณน่ะไม่ควรอยู่ เข้าใจเปล่า การเลือกปฏิบัติแล้วเว้นการปฏิบัติเนี่ยอยากดูวิดีโอไหม ที่ไปกระทำไว้อะ หน้าที่ของตำรวจคือช่วยเหลือประชาชนอะไรผิดเล็กน้อยอะว่ากล่าวตักเตือนไม่ใช่จะจับ แค่หมวกกันน็อก แล้วเนี่ยเขาห้ามดูดบุหรี่มาดูดโก้ปั๊มน้ำมันเนี่ย ฮะ เนี่ยของแท้ ก็ก็นี่ไงของแท้เนี่ยไม่ใช่บ้าหรอก
มันเทียมเหรอ
ฮะ หัดอายประชาชนมั่ง การทำงานน่ะ ทุกวันนี้เขาก็เลิกเคารพอยู่แล้วตำรวจจราจรน่ะ เก็บไปคิด จำเอาไว้ ว่าคุณทำอะไรลงไปเนี่ยปั๊มน้ำมันเนี่ยเขาห้ามดูดบุหรี่คุณเป็นตำรวจคุณยังทำเลย
ไม่นะ
ไล่เหรอไล่เหรอ
คุณอย่ามายุ่งกับผมคุณไปนู่น
นี่เดี๋ยวมีคนมายุ่งแน่นอนเนี่ย นะ จำไว้นะ ใช่ใช่ รู้ละ ดูไว้ อายบ้างนะลูกหลานน่ะเกิดมาเป็นตำรวจน่ะ เรียนมาจบถึงขนาดเนี้ย จำไว้นะ อย่ากระทำอีกสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ